สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet นะครับ ซึ่งช่องของเรานะครับก็นำเสนอมาหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับ วัตถุมงคลที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคนะครับนั่นก็คือ มีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่ง นะครับอายุของท่านตอนนี้ก็ 99 ปีแล้วนะครับผม วัตถุมงคลอันดับหนึ่งของท่านเลยนะครับที่สร้างชื่อเสียง ดังแบบ นะครับ ตอนนี้เปี้ยงเลยนะครับดังเปี้ยงป้างเลยนะครับก็คือ มีดหมอของท่านนี่แหละครับ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าพูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าขายของอีกแล้วครับ ส่วนใหญ่นะครับที่ได้รับมาก็คือนะครับ มาจากปากของ นะครับ ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ป้องกันภูตผีปีศาจนะครับ <coughs> นะครับ อย่างพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับ ก็มีน้องที่ นะครับเล่มล่าสุดผมได้มาจากน้องที่เป็น กู้ภัยนะครับเล่มนี้เขาจองมาเลยนะครับดังนั้นนะครับนี่เลยครับเก็บมาอย่างดีนะครับ เก็บมาอย่างดี นะครับจองมาเลย ประสบการณ์ของเขานี่เกี่ยวกับ นะครับตอนที่ทำกู้ภัยนี่เขาเล่าให้ฟังในขนลุกเลยนะครับ เดี๋ยว จะมีโอกาสจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีทั้ง นี่นะครับพระเอกของงานนะครับนั่นก็คือ รุ่นสร้างหอระฆังปี 60 ขนาด 7 นิ้วหมายเลข 55 นะครับผม นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม เจ้าของเดิมนะครับก็คือ นะครับเขา จองมา2เล่มนะครับผมไปแบ่งมาแล้วเล่มหนึ่งนั่นก็คือหมายเลข 4นะครับแล้วผมก็นะครับ ปล่อยไปเชียงใหม่แล้วนะครับเล่มนั้นนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับล่าสุดนะครับผมก็ ไปจีบมาแล้วก็ นะครับประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งก็เขาเปิดราคามาก็หลายคนนะครับที่ไปจีบแต่ นะครับเขาก็ไม่ลดให้นะครับ สำหรับผมนะครับยังไม่พูดอะไรมากเขาก็ลดให้นะครับทำให้ นะครับ มีมุมที่จะไปต่อได้นะครับลูกค้าที่สั่งหาพอได้รู้ราคานะครับ ปิดทันทีนะครับผมซึ่ง ลูกค้าคนนี้ก็สั่ง ให้หาไว้นานมากนะครับ ก็ขอบคุณพี่นะครับที่นะครับไว้ใจให้ผมนะครับจัดหานะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกๆคนนะครับ ที่ไว้ใจให้ผมจัดหามีดนะครับ ผมก็พยายามหาเต็มที่นะครับ หลายๆท่านก็สมหวังครับ หลายๆท่านก็ยังรออยู่เลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ คือผมก็ทำเต็มที่นะครับผม นี่ก็คือนะครับ สร้างหอฉันนะครับ 5 นิ้วนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับพี่นะครับพี่ที่ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ ยังไม่ได้ขออนุญาตนะครับ ก็คือพี่เขาสั่งจองไว้แล้วก็สมหวังนะครับผมนะครับ ให้ผมหาให้ก็สมหวังเลยครับสำหรับพี่อีกหลายท่านเลยนะครับ ที่สั่งผมอยู่นะครับ ส่วนพี่ท่านนี้ก็นี่เลยครับ เจ้าของ มีดเล่มนี้นะครับ ผมบอก ผ่านคลิปตรงนี้เลยครับว่าหายากมากนะครับ เป็นมีด รุ่นแรกที่ต่อโค้ดอย่างเป็นทางการนะครับ โค้ดตัวพระนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งก็ออกปี 60 นะครับผมต้นปี 60 นะครับ ซึ่งนะครับของผมมีอยู่แล้ว 5 นิ้วนะครับลายน่องสิง แล้วนี่ผมก็ได้มา 5 นิ้ว เช่นกันนะครับ ให้พี่คนนี้แหละนะครับคนเดียวกันนี่แหละ นะครับ แล้ว 7 นิ้วเล่มนี้นะครับ ผมเพิ่งเห็นเป็นเล่มแรกนะครับ หายากมากนะครับ ลายหน้าเกี้ยวสวยงาม ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนหมดนะครับ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยผมหมายตาไว้แล้วนะครับ คือผม มัดจำไว้แล้วนะครับกล่าวว่านะครับ ออกของชุดนี้ผมจะไปเอามานะครับ แต่พอดี นะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ทักมาบอก คือ นะครับวัตถุมงคลเรื่องเจ้าของนะครับ ก็จะมีอะไรให้เราต้องพูดออกไปนะครับ และสุดท้ายก็นะครับโอนตังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดีใจกับพี่นะครับที่สมหวังนะครับ ส่วน ได้ชุดนี้แล้วนะครับ พี่เขาก็อยากได้แบบนี้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ ติดต่ออยู่นะครับ ก็ไม่มีใครปล่อยให้นะครับ บอกเลยว่าราคาสูงแต่สูง ในที่นี้นี่พี่เขายอมจ่ายนะครับ มันก็ไม่ได้สูงเวอร์นะครับ แต่มันก็พอสมควรนะครับ แต่ขนาดนั้นก็ยังหาของไม่ได้นะครับ ผมบอกเลยว่ามีดของหลวงพ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ ผมศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ทำให้ใครที่นะครับเอาไปใช้แล้วครับมีประสบการณ์นะครับเขาก็ไม่อยากจะปล่อยของออกมานะครับผม แม้แต่มีดใหม่ๆที่เพิ่งปลุกเสกนะครับ อย่างคลิปนี้ก็นี่เลยครับใครหามีดวาระเล่มเล็กๆนะครับ อันนี้มีดวันเกิดหลวงพ่อนะครับ 12 พฤษภาคม 63 นะครับ ที่ปลุกเสกหมายเลข 32 นะครับ ไม้พญางิ้วดำนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับผม นี่ครับ สวยงามมากนะครับ มีรอยจานด้วยนะครับผม นะครับ เป็นมีดวาระวันเกิดนี่ คนเก็บเยอะนะครับเก็บเยอะทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเล็กใหญ่อะไรยังไงก็ ขอให้เป็นวันที่ 12 พฤษภาคมที่ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ของหลวงพ่อนะครับ มีคนตามเก็บเยอะนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่า ยังไงนะครับผมก็ยังพยายาม นะครับมีของดีๆเข้าลังมาเรื่อยๆนะครับผ่านมือนะครับซึ่งอย่างที่ผมเคยอธิษฐานไว้นะครับก็คือถ้า ผมเก็บไม่ได้ก็ขอให้ผ่านมือผม นะครับ ดังนั้นลูกค้าท่านใดที่ไว้ใจผมนะครับ ก็นะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเต็มที่นะครับให้ทุกท่านได้สมหวังนะครับผมลูกค้าเยอะมากนะครับอย่าง มีพยานหลักฐานนี่ที่เห็นอยู่นี่ จะมีของผมแค่อย่างละเล่มเท่านั้นนะครับที่เหลือก็คือนะครับมีเจ้าของแล้วนะครับผม นะครับ ลูกค้าจองหมดแล้วนะครับก็คือผมจะไม่ปล่อยถ้าผมไม่มีเล่มที่2นั่นแหละครับ สโลแกนของผมนะครับส่วนนี่นะครับก็ขอเอามาวางโชว์อย่างนี้ทุกคลิปแล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นมีดที่หวงมากนะครับไม่มีเล่มที่2ไม่มีปล่อยนะครับผม นะครับแล้วเจอสวยกว่าผมก็ ไม่เปลี่ยนเอานะครับผมก็จะเก็บของผมไว้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่าง7นิ้วนี่หายากเนี่ยถ้าผมจะเปลี่ยนเอา5นิ้วเอาไปขาย แล้วก็เก็บ7นิ้วไว้ผมก็ทำได้นะแต่ผมก็ไม่ทำ นะครับเพราะว่าผมบูชาเล่มไหนก็เล่มนั้น นะครับ ดังนั้นเล่มนี้ผมก็อยากเก็บเพิ่มแต่ นะครับวัตถุมงคลเลือกเจ้าของนะครับ ลูกค้านะครับทักมานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมส่งนะครับผม ใครที่นะครับมองหาวัตถุมงคลของหลวงพ่ออยู่นะครับมันจะเป็นมีดวัดปกติปี 63 62 61 หรือ 60 หรือมีดวาระต่างๆนะครับ 0970195618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผม นะครับ ถ้าเกิดผมเจอผมก็จะหาให้ได้นะครับผม แล้วก็ลูกค้าผม ในไลน์นี่เยอะมากนะครับเดือดมากเลยนะครับ ลงอะไรไปก็ปิดปิดปิดกันตลอดนะครับ อย่างบางทีนะครับมีดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมอาจจะ ไม่ตรงสเปคกับลูกค้านะครับก็สั่งได้นะครับผมสามารถจัดหาให้ เพื่อนๆได้นะครับผม นะครับเพื่อนลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ไว้ใจ บางคนไม่เคยเล่นไลน์ไม่เคยเห็นหน้านะครับ โทรมาอย่างเดียวโทรมาแล้วก็ขอหมายเลขบัญชีโอนเสร็จก็โทรบอกที่อยู่กันเลยนะครับ อีกประมาณ2วันก็โทรมาบอกว่าได้รับของแล้วดีใจมากเนี่ยก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจนะครับผมมีตัวตนแน่นอนนะครับถ้าอยากรู้จักกันก็เข้าไปคุยกันในไลน์นะครับ 0195618 นะครับลูกค้าผมนะครับ มี ทั้งนายทหารนายตำรวจ ท่านผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็นะครับนักธุรกิจนะครับแล้วก็ เพื่อนๆพ่อค้า นะครับประชาชนทั่วไปนะครับผมซึ่งผมรับต้อนรับทุกท่านนะครับด้วยความเต็มใจนะครับผม นะครับ ใครมีอะไรก็ นะครับบอกได้นะครับสเปคไหนอะไรยังไงนะครับผมจัดหาให้ได้นะครับราคาตกลงกันได้นะครับคุยกัน หลังไมค์นะครับผมบางทีราคา ในคลิปเนี่ยอาจจะพูดเป็นราคากลางไปนะครับผม แต่ นะครับมีราคาในใจนะครับถ้าไม่ขาดทุนนะครับผมให้ได้อยู่แล้วนะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องนัว168 Amulet นะครับผมก็ขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จงนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับให้เพื่อนๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัตินะครับอุปสรรคใดโรคภัยใดก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ครับตราบเข้าสู่พระนิพพานเตือนนะครับผม สาธุครับผม